ลงไปลูกลงไป <laughs> นี่เตียงของวิเศษ โอ้ยแม่เห็นในรูป ก็นึกว่าเตียงใหญ่ พอเอามาเตียง เล็กนิดเดียวเดี๋ยวจะลองวิเศษนอนดูนะคะ เอ๊ะได้แล้ว <laughs> โอ้ยนี่ขนาดสั่งไซส์ใหญ่นะเนี่ย เกือบไม่พ้นขาวิเศษ แต่วิเศษเขาก็ไม่ได้ เหยียดขาไปไหนอยู่แล้วนะคะเขาก็นอนปกติเขาอย่างนี้แหละ นอนได้อยู่นะคะ <laughs> มีเตียงแล้วแม่สั่งซื้อ นี่เตียงนี้ตั้ง700แน่รวมค่าส่งอ่ะไม่ใช่ถูกเลยนะ มองในรูปเหมือนใหญ่ไง สบายไหมลูกสบายไหม นอนเตียงสบายเลยเนาะไม่ต้องนอนกับพื้นนะลูกนะ บางทีนอนกับพื้นแล้วก็ อาจจะมีแมลงนะคะแต่ว่าแมลงอ่ะ คือกลางคืนอ่ะจะมีแมลงบินอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะมันมากับไฟอะไรประมาณนี้เนาะ ก็มีตกมีหล่นใส่ เตียงอยู่แล้วแหละแต่ว่า ก็กันมดกันอะไรด้วย <laughs> นอนเตียงสวยเลย มีวิเศษเท่านั้นแหละนอนได้คนเดียวคนอื่นนอนไม่ได้นะคะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยจะดิ้นจะเดินนะคะวิเศษเขาอยู่กับที่ แล้วเขาก็นอนเตียงแบบนี้ได้เพราะเขาไม่ได้พลิกไปไหน <laughs> ไม่สูงมาก นอนสบายๆเลยเป่าแอร์ สบายเลยนะลูกนะ คนเก่งของแม่นะ คนเก่งนะครับ เอ้า เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน แต่เวลาแม่ไม่อยู่บ้านแม่ต้องใส่กรงนะคะ ถ้าแม่ไม่อยู่บ้านแม่ใส่กรงแต่ว่าถ้าแม่อยู่บ้านเนี่ยแม่ก็จะใส่ให้เขานอนบนเตียงนี่แหละ นอนบนเตียงเอา <laughs> ดมดม นอนสบายเลยนะลูกเนาะ เหยียดแข้งเหยียดขาได้อยู่นะคะ พอดีตัววิเศษแหละ ไปไหนกันหมดเด็กๆ กินนมเหรอ กินนมเหรอ คุณยายสั่งให้เอาเชือกออกเดี๋ยวแม่เกียงต้องเอาเชือกออกนะคะคุณยายคุณตาหมอคุณยายสั่งให้เอาเชือกออกแล้วนะคะ เตรียมจัดส่งของมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณยาย คุณตาหมอนะคะเตรียมจัดส่งของเล่นมาให้เรียบร้อยแล้วสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะสั่งให้เอาเชือกออกเดี๋ยวไปโดน กลัวว่าเด็กน้อยจะกินเข้าไปแล้วติดคอติดลำไส้เอานะคะคุณตาคุณยายนี่ห่วงเด็กๆเป็นพิเศษเลยนะคะ กินนม กีตาร์ กีตาร์ครับโอ้ยเด็กๆช่างดีใจเกินมีของเล่นมีของกินของใช้ มีอาหารกินอยู่กันมีความสุข ตาครับ ตา ตาครับ จะแปลงร่างลุงปุ้นเขาไม่ยังไม่ได้แปลงร่างลุงปุ้นเลยลุงปุ้น ขนยาวตัดขนลุงปุ้นยังไม่มีเวลาเดี๋ยวให้เสร็จงานก่อน ตอนช่วงนี้มีงานเยอะงานทำบุญเยอะนะคะ โชกุนครับโชกุน ดูวิเศษนอนเตียงอ่ะลูกวิเศษนอนเตียงครับ สบายเลยทีนี้ <laughs> สบายเลยทีนี้ มีความสุขไหมลูก วิเศษมีความสุขไหมครับ มีความสุขมากเลยครับนอนซะเอเอนะลูกนะ เอเอซะนะ ชิต้า ชิต้าเล่นกับหลานน้อยเหรอลูก เอ้ามาทำไมล่ะลูกเล่นกับหลานน้อยไปสิลูก ฮะ มาทำไม ก็เล่นกับหลานน้อยไปสิลูกเออชิต้า เล่นกับหลานน้อยพอแม่มาก็ ลุกเลยพี่ต้ม ทุกคนนี่จะรักแม้แต่รองเท้าแม่ <laughs> ดอกแก้วก็นอนกอดรองเท้าแม่ รักรองเท้าแม่ ตัวตึงหายไปไหนเนี่ยฮะ ตัวตึงหายไปไหนเนี่ย เอ้าตื่นแล้วเหรอลูกตื่นแล้วเหรอ ฮะเมื่อกี้เห็นหลับอยู่เลยพอได้ยินเสียงแม่แล้วตื่น ตามหาตัวตึงกัน นี่ใครอยู่ไหนนี่ข้าวใหม่ ข้าวใหม่กับกล้วยไข่ ใหม่ๆหลับสบายเลย แก้วตา ตัวตึงหายไปไหน หนู หนู เห็นพี่ส้มซ่าไหมลูกฮะเห็นพี่ส้มซ่าไหม ฮะเห็นไหมลูก อ๋อมาอยู่นี่นี่เอง มาอยู่นี่เหรอมานอนตรงนี้เหรอลูกฮะ โอ๊ย มานอนตรงนี้นะคะ เขาไปได้ทั่ว ไปได้ทุกที่มานอนกับแตงกวา ตามทำไมลูกตามทำไมจ๋าว่าไงคะลูก ว่าไงคะ ไปได้ทุกที่ใช่ไหม เอออยากไปนอนไหนตรงไหนก็ไปใช่ไหมลูก แล้วแต่ความพอใจใช่ไหม ซ้ำซ่า แล้วแต่ความพอใจของเขาอยากไปไหนก็ไป อ่ะตามมา ตามมา ว่าไงลูกฮะว่าไง อ่ะนอนเขาชอบนอนตรงนี้ ไม่อยากเป่าแอร์ใช่ไหมอยากอยู่แบบไม่ต้องมีพัดลมใช่ไหมลูก อ่ะมานอนตรงนี้ก็นอนไปนอนไป นอนไปนะ โอ้ยนอนเหยียดแข้งเหยียดขาสบายตัว นี่ เขาไม่เคยไปสนใจแม่เขาเลยนะมายมอ่ะ เขารักแม่แตงกวานะคะแม่แท้ๆของเขาคือแม่ทับทิมนะคะ แม่แท้ๆของมายมอ่ะ เนี่ย แม่แท้ๆของมายมคือแม่ทับทิมนะคะแต่เขาไม่เคยสนใจแม่เขาเลยนะคะ เขาจะรักแม่ แตงกวามากเลยเขาจะอยู่กับแม่แตงกวาตลอดเลยนะคะ ดูนะ ตัวใหญ่มากใหญ่มากเลย แมวต่างจังหวัดนี่เป็นแมวพันธุ์กันแทบจะโอ้โหทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเป็นแมวพันธุ์กันหมดเลยนะคะ แมวต่างจังหวัดอะ ส่วนมากจะเป็นแมวพันธุ์อะ ก็คือคนเขาซื้อแมวพันธุ์มานั่นแหละแล้วก็ปล่อยทิ้งๆขว้างๆเลยกลายเป็นแมวพันธุ์กันนอกจากสาวอบตเนี่ยไม่ใช่แมวพันธุ์ <laughs> เนี่ย เขาเจ้าก็ยังเป็นแมวพันธุ์เลยเนี่ยเขาเจ้าเนี่ย นี่ไม่ใช่แมวพันธุ์ กีตาร์ก็ตามแม่โอ้ยมีแต่คนตามแม่อ่ะอยู่กันตรงนั้นไป รักกันเหลือเกินแม่ลูกเขาอะ รักกัน ส้มซ่าเขาก็ไม่ร้องโวยวายมากแล้วนะคะ จะร้องโวยวายก็ตอนที่คนที่เขาไม่สนิทไปหาใกล้เขาแล้วก็เหลือเวลากินข้าว เวลากินข้าวเนี่ยคนอื่นได้แล้วเขายังไม่ได้นั่นแหละเขาจะโวยวายนะคะส้มซ่า ไม่ต้องตามแม่มาอยู่กับลูกนั่นแหละอยู่กับลูกไปลูกอยู่กับลูกไปเอ้าเด็กน้อยก็ตามแม่มาป่ะป่ะป่ะมาทางนี้มา มามามาดวงดาวมาลูกมา มาเร็วมาเร็ว มา พี่ต้มครับ พี่ต้มพี่ต้มต้มครับ ต้มต้มเอ้ย นอนซะลูกนอนซะนอนซะนะแม่ไม่กวนแล้วแหละนอนนะคนเก่งนะครับลูก นอนนะครับ หลับแล้ว